เพื่อนๆเคยดูละครจักรจักรวงศ์วงศ์ตอนเช้าของช่องมากสีไหมคะ จะมีละครอยู่เรื่องนึงค่ะที่ว่านางเอกเนี่ยเวลาพูดแล้วจะมีอะไรร่วงออกจากปากนะคะ นั่นก็คือพิกุลทองนั่นเองค่ะ นั่นก็คือชื่อของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้เนี่ยมีชื่อว่าพิกุลทองค่ะ เป็นอาตับวรรณคดีพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเขานะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นใบสีเขียวค่ะ กระดูกและเส้นสีเขียวนะคะ แล้วก็กัดสีแดงค่ะ แต่ว่าพิกุลทองต้นนี้ของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยเขาแผงไปนะคะ ดูใบเขาสิคะ สีเขียวพื้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นลายน้ำนะคะ เหมือนเวลาเราวาดรูประบายสีนะคะ สีน้ำเนี่ยเราเหมือนนำสีน้ำไปละเลงไว้นะคะ ซึ่งเราไม่เคยเห็น บอนสีต้นไหนเนี่ยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็เป็นการแผงที่ดูแปลกตานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะแผงเป็นสีแดงแบบเต็มใบนะคะ แบบกัดสีแดงทั่วใบ สำหรับพิกุลทองต้นนี้นะคะ เราได้รับมาในนามพิกุลทองเนาะ แล้วก็ได้มาเป็นชิ้นหัวนะคะ แบบว่าชิ้นเล็กๆค่ะ เขาโตช้ามากๆนะคะ แล้วก็ทำการปลูกนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยดูแลค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าเราก็เลี้ยงจนรอดมาได้นะคะ แล้วเขาก็โตเป็นต้นขนาดนี้ค่ะ มีแบบสามใบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังใบของเขานะคะ ด้านหลังใบก็เป็นสีขาวนวลเลยนะคะ แล้วก็เห็นเส้นและกระดูกออกเป็นทางสีเขียวนะคะ ชัดเจนค่ะ แล้วก็ก้านเนี่ยเป็นสีก้านบัวค่ะ มีสาแหรกสะพานนะคะ แล้วก็ต้นเขาเนี่ยก็ต้นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาโตยาก แล้วก็เลี้ยงดูเลี้ยงยากนะคะ แต่เราก็ เลี้ยงจนได้โตมาสวยขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็กัดสีสวยมากๆนะคะ ต้นนี้เนี่ยเราก็จะอ่าทำเป็นทรงพุ่มนะคะ เป็นฟอร์มกอเนี่ยเอาไว้โชว์ที่สวนของเราค่ะ และเราก็มีต้นลูกนะคะ ไว้แบ่งปันนะคะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งต้น ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักขึ้นมาที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ